ไงเด้อมื้อนี้ได้นำกล้วยมาบูชามื้อวานนี้ได้โชคได้ลาภนะพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่โชคลาภนี่ก็ได้มานะสามมื้อสี่มื้อติดแล้วได้โชคลาภนะบ่ฮู้ว่าพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่กี่อันโดนบันดาลโชคลาภจังใดก็ได้โชคลาภทั้งเลขลาวเขาเอิ้นเลขลาวพัฒนาทั้งเลขละเลขฮานอยก็ได้โชคได้ลาภมาจากพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่ได้ให้เงินให้ทองให้โชคให้ลาภเมื่อวานนี้ก็ให้โชคให้ลาภได้ถือ87อีก <coughs> ก็ได้โชคได้ลาภมื้อนี้นำกล้วยมาบูชาอย่างที่อธิษฐานไว้ เนี่ยเอากล้วยมาบูชาพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่มานี่มาขอโชคขอลาภก็สิขอพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่ให้ได้โชคได้ลาภอีกเด้อมารับกล้วยบูชาเด้อมื้อนี้เด้อเอากล้วยน้ำว้าสุกกำลังแซ่บนี่มาเลี้ยงมาบูชาพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่ขอพูดพญาช้างขอพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่ดวงจิตวิญญาณมาซอยเหลือลูกหลานให้ได้เงินแสนให้ได้เงินล้านหาบเงินหาบทองมาให้ลูกให้หลานเด้อมื้อนี้สิขอจุดตัวเลขนำโชคนี่ละอีกเที่ยนึงให้โชคให้ลาภพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่ซอยให้โชคให้หมานพาลูกหลานได้เงินได้ทองนะตั้งหลักปักฐานสร้างเนี่ยสร้างโตได้นะกะจีนะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานส่งบุญส่งทานให้นะขอบารมีพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่ว่าฤทธิ์ถือลือชาว่าศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์พาโศกพาราภาร่ำพาด้วยมารับเอากล้วยบูชานี่เด้อมาคู่กับบูชานี่ <coughs> มารับเอาเด้อนะให้ได้โชคได้หมานพาลูกหลานให้ได้เงินแสนพาลูกหลานให้ได้เงินล้านจะได้ติดจะได้ขัดจะได้ขาดได้เขินเฮ็ดหยังก็ให้โชคให้หมานทำมาค้าขึ้นให้คนนิยมชมชอบไปเฮ็ดหยังใดก็ให้คนรักใคร่นับถือมาโศกมาลาภเด้อขอโศกนำโศกเด้อมื้อนี้เด้อพ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่เชิญมารับบูชากล้วยมื้อนี้บูชาเด้อ <coughs> ขอโศกเด้อครับเด้อเด้อเอาเป็นฮานอยก่อนเด้อมื้อนี้เด้อครับเด้อขอฮานอย ขอฮานอย
ครับตอนนี้ก็ เราก็มารอลุ้นกันนะครับ
อาจจะไปต่อเลขไทยก็ได้เด้อเนาะเลขรัฐบาลไทยนำก็ได้เด้อครับเด้อวันที่1เลขรัฐบาลไทยวันที่1สิงหา นะ หรือว่าจะเอามาโชคลาภฮานอยก็ได้ นะหรือจะเอาไปต่อรัฐบาลไทยก็ได้ นะทุกคนวันนี้มาขอปู่ช้างใหญ่ นะให้โชคให้ลาภนะอันนี้เป็นกระดูกช้างนะครับนะ เป็นกระดูกช้างที่ ครูบาอาจารย์ท่านได้ อธิษฐานปลุกเสกมา แล้วก็ได้ อาจารย์ก็ได้นำมาบูชาต่อก็มีโชคมีลาภตลอดเลยนะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองตลอดเลย นะก็ลองจุดธูปเลขขอโชคท่านอยู่ว่าท่านจะให้โชคลาภตัวไหนก็ลองมาลุ้นด้วยกันทุกคนนะอาจจะเอาไปเป็นตัวเลขเสี่ยงทายในงวดวันที่1สิงหาคมพุทธศักราช2565นี้หรือจะเอามาเสี่ยงโชคเลขรัฐบาลลาวก่อนเพราะว่าท่านก็ให้มาเนี่ยนะเลขลาวนี่เข้ามานี่3งวดติดแล้วนะ3งวดติดเลยสำหรับรัฐบาลลาวแล้วก็มาฮานอยก็เข้ามานะ3วันติดรวมแล้วก็5วัน6วันที่เข้ามาตลอดเลยเมื่อวานนี้ก็ขอได้7887เลขรัฐบาลลาวเมื่อวานนี้นะออก87เต็มๆเลยนะวันนี้ก็มาขอโชคอีกแล้วทุกคนก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูก็ไม่รู้ว่าจะได้เลขแบบไหนก็เอาธูปมาจุดอย่างนี้แหละทุกคนก็ได้โชคลาภกันวันนี้ก็เลยมา ขอจุดธูปแล้วก็ขอถ่ายทำวิดีโอนะขอให้ปู่ช้างใหญ่แม่พ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่เปิดโชคเปิดลาภวันนี้นำกล้วยมาบูชาท่านมาครูบูชาท่านก็ให้ได้โชคได้ลาภกัน เดี๋ยวรอลุ้นกันทุกคน ตัวไหนอะไรยังไง ก็รอลุ้นกันไปเลย นะ เลขกำลังไหลออกมาเรื่อยๆแล้ว รอลุ้นกันเลยครับทุกคน เลข ลุ้นกันหน่อยครับเลข มาแล้วตัวที่สองกำลังไหลมา ตัวที่สองกำลังไหลมาครับ ก็รอลุ้นตัวโชคตัวลาภรอลุ้นเลขนำโชคกันสักหน่อย ขอให้ได้ขอให้โดนกันอีกนะวันนี้เจ้าปู่ เทพเทวดา กำลังไหลไปอยู่ทุกคนรอลุ้นก่อน <laughs> เลขนำโชควันนี้จะเป็นตัวไหนสำหรับพ่อช้างใหญ่ดูสิพ่อช้างใหญ่ก็สวยมากเลยนะนี่นะเป็นฝีมือช่างอาจารย์ท่านได้แกะสลักเนี่ยลงไปสวยงามมากทุกคนดูเลยนะ สวยงามจริงๆนะ เขาเอาไว้นะความหมายก็คือตามที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของ ครูประกรรมบ้างถามเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่เขาเลี้ยงช้างบอกว่ากระดูกท่านก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับของเมตตาอันนี้เป็นกระดูกขาก็หมายถึงการก้าวเดินนะธุรกิจการงานการค้าการขายคนรักใคร่คนเมตตาค้าขายร่ำรวยหาเงินหาทองคล่องอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นเครื่องรางหรือว่าเป็นเครื่องรางสำหรับมาบูชาโชคนะให้เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราว่ามีเหมือนช้างใหญ่จะทำอะไรก็สำเร็จอย่างเงี้ยเหมือนพญาช้างใหญ่กิจการจะได้รุ่งเรืองใหญ่โต นะ ได้มีบารมีงดงามไปที่ไหนคนก็ชื่นชมเหมือนกับช้างนี่ไปที่ไหนคนก็ชื่นชมไปที่ไหนคนก็เห็นก็รักนับถือนะก็เป็นบารมีของพญาช้างวันนี้ก็ยัง แม้จะสิ้นชีวิตไปแล้วก็ยังเหลือกระดูกไว้ให้เอาไว้ให้เป็นเมตตานะไว้ช่วยเหลือการค้าการขายนะวันนี้ก็มาบูชา ท่านแล้วทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าท่านจะให้โชคลาภอะไรยังไงตัวไหนก็รอลุ้นกันก่อน โชคลาภตัวไหนยังไงนะเลขกำลังมาแล้วเห็นชัดเลยนะเลขวันนี้เห็นชัดมากเลยนะงานนี้เห็นเด่นชัดมากๆเลยสำหรับตัวเลขนะเลขถือว่าสวยมากๆนะเลขถือว่าสวยมากๆเลย นะกล้วยก็หวีใหญ่เลยวันนี้ได้นำกล้วยมาบูชาหวีใหญ่ นะน่าจะอิ่มน้ำสำราญนะปู่ พ่อช้างแม่ช้าง โชคลาภกัน น่าจะมี3ตัวนะเลขน่าจะมี3ตัวทุกคน รอลุ้นกันก่อนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขอะไร จะเป็นเลขอะไร จะได้โชคลาภกัน ต่องวดเลยวันนี้ ก็เอาไปลุยฮานอยก่อนลุยฮานอยเสร็จก็ไปต่อรัฐบาลไทยต่อกันไปเลย นะ หรือจะให้ขอรัฐบาลไทยอีกนะเดี๋ยวมาขอรัฐบาลไทยอีกต่างหากเนาะอันนี้เอาเป็นแบบวันต่อวันไปก่อน วันต่อวันไปก่อน เอาเป็นวันต่อวันไปก่อนเดี๋ยวจะสรุปเลขด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะทำแนวทางเลขด้วย เดี๋ยวรอเลขอีกตัวหนึ่งก่อน รอเลขอีกตัวหนึ่งก่อนนะ ปู่ช้างจะไม่มีน้ำดื่ม เอาน้ำให้ปู่ช้างกันเด้อนี่น้ำเด้อ พ่อช้างใหญ่แม่ช้างใหญ่ดื่มน้ำเด้อมาลูกก็ให้ชุ่มให้เย็นพาร่ำพารวยพาได้เงินแสนได้เงินล้านเงินหมื่นได้แล้วปู่ให้โชคเงินหมื่นได้แล้วขอเงินแสนขอต่อเงินล้านเด้อพ่อพญาช้างเด้อนี่เขาแกะสลักสวยมากเลยทุกคนเห็นไหม แกะสลักสวยมากเลยนี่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  สวยงามสวยงาม มายังตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมาแล้วโอ้เลขสวยเลย ตัวหนึ่งมาแล้ว เลขสวยมากเลยแหละวันนี้นะครับ ถือว่าเลขสวยมากๆเลยวันนี้ นะเลขสวยมากๆเลย เลขสวยมากเลยทุกคนนะ มันจะเป็นไม่มีในเลขตัวสุดท้ายนี่จะเป็น6ก็ได้เป็น5ก็ได้นะทุกคนนะ2 216 215ก็ได้นะทุกคนนะ น่าจะลองเสี่ยงโชคเอาไปเลขรัฐบาลไทยด้วยนะเนี่ย เลขรัฐบาลไทยด้วยแล้วก็เลขฮานอยด้วยนะ215 216เพราะว่าเลข6ถ้าว่าจะเป็นเลข6ก็ขีดมันไม่ไปเกาะถึงเลข6ไงหรือว่าใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคนนะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจะเป็น5ก็เป็น5ได้จะเป็น6ก็ว่า6ได้เพราะว่ามันโค้ง ตัวยอดมันเหมือนเลข6นะแต่ตัว6มันไม่เกาะไม่ติดหมดไงมันอาจจะเป็น215 216นี่แหละก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคกันดูครับทุกคนร่ำรวยร่ำรวยครับ